สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำการบ้านวิชาดีไซน์นะฮะผม นี่ครับโจทย์เขาให้มาแล้วก็เขาให้ F มา ห้าร้อย กิโลนิวตันนะฮะผม แล้วก็โจทย์เขาถามหาจงเขียนสมการนะครับผมแต่ละตัวแต่ละตัวนะสมการเนี่ยฮะสมการแรงต้านของส่วนต่างๆนะครับ แล้วก็จงหาขนาดต่างๆนะครับผม โดยคิดให้ทุกส่วนของข้อต่อรับแรงให้เท่ากับให้ความต้านแรงดึงคากเป็นหลักนะครับผม แล้วก็วัสดุทำจากเหล็ก เอ ไอ เอส ไอ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ ซี ดี เอ ไอ เอส ไอ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ อาร์ เอช แล้วก็ เอ เอส ที เอ็ม Plus ยี่สิบ นะครับผม แล้วก็มาเริ่มทำเลยฮะผม เริ่มแรกเลยเราทำจากวัสดุ อันดับแรกหา strength จากวัสดุ เอ ไอ เอส ไอ อ่า หนึ่งศูนย์สองศูนย์ ซี ดี นะครับผม strength Y ผมเปิดในตาราง strength Y ของผมเท่ากับอ่าหกสิบหกกิกนะผมก็จะเอามาคูณกับ หกจุดแปดเก้าห้า เราก็จะได้ สี่ร้อยห้าสิบห้าจุดศูนย์เจ็ด นิวตันมิลลิเมตรนะครับผมที่แปลนิวตันตรงนี้ก็คือตัดเลยกิสหนึ่งกิสเท่ากับ หกจุดแปดเก้าห้า กิโลเอ้ยนิวตันมิลลิเมตรต่อตารางอ่ะตารางมิลลิเมตรรองสองอ่ะกิสตัดกิสเหลือนิวตันเลยครับ แล้วก็หาแรงเฉือน แรงเฉือน ที วาย อ่าแรงเฉือน shear shear นะครับแรง shear แรงเฉือนนะครับผมเป็น shear strength Y shear Y ศูนย์จุดหก ค่าตรงนี้คือค่าที่เขากำหนดมาให้เลยนะ ศูนย์จุดหก คูณ คูณ strength Y สี่ห้าห้า สี่ร้อยห้าสิบห้าจุดศูนย์เจ็ด เราก็จะได้สอง สองเจ็ดสามตรงนี้นะครับ หาวัสดุแต่แต่ละตัวเลยหาอ่า strength Y วัสดุแต่ละชนิดเลยนี่ก็ strength Y ของ เอ ไอ เอส ไอ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ เอช อาร์ นะครับผม ผมก็เปิดตาราง strength Y ก็สี่สามก็มาคูณแล้วก็ได้ค่านี้ออกมานี่ทำเหมือนเหมือนเดิมเลย สองเก้าหกจุดสี่แปดก็หาแรงเฉือนเหมือนเดิม สองหกคูณศูนย์จุดหกก็ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดเก้า นะครับผม แล้วก็วัสดุตรงนี้คือวัสดุ S เอ เอส ซี เอ็ม Class ยี่สิบนะครับผม เราตรงนี้เราไม่ได้หาที่ strength Y นะ ที่มันไม่มีเรามาหาที่ strength U หาเปิดมันได้ ยี่สิบ ยี่สิบกิกแล้วก็คูณเหมือนเดิมเลย แล้วก็ได้ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นิวตันมิลลิเมตรกำลังสองแล้วก็แรงเฉือนเหมือนเดิม ศูนย์จุดหก คูณ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดเก้า แล้วก็ได้ไป สองจุดเจ็ดสี่ ออกมา ได้ตัวนี้ออกมาเลยนะ นี่นะ นี่นะ หาวัสดุนะ หา strength strength ของวัสดุแต่ละตัวนะ แล้วก็ อ่าความเค้นกดนะครับผมตรงนี้ เก้าสิบห้า นะ เก้าสิบห้า ก็คูณเหมือนเดิมเลยได้ หกร้อยห้าสิบห้า ออกมา ต่อไปก็คืออ่าค่าความปลอดภัย เอ็น วาย แหละครับ ค่าความปลอดภัย เอ็น วาย สำหรับผมแล้วคือมันแรงทำแรงกระทำทั้งสองกลับไปกลับมากระทำซ้ำกลับไปกลับมา ผมให้ n เท่ากับ สี่ นะครับผม แล้วก็วัสดุเนี่ย n n เท่ากับ สี่ ความปลอดภัยตรงนี้คือค่า n ตรงนี้ผมใช้กับวัสดุอ่าสองชนิดคือ เอส ไอ เอ ไอ เอส ไอ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ ซี ดี แล้วก็ เอ ไอ เอส ไอ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ เอช อาร์ ส่วนวัสดุ เอส เอ็ม เอ A เอ เอส ที เอ็ม Class ยี่สิบ ค่า y ตรงนี้ค่า ny ตรงนี้อยู่ที่มันอยู่อยู่ระหว่างสิบถึงสิบสองนะ ผมก็เอาค่าที่มันเป็นกลางอะที่อาจารย์เคยบอกว่าเอาทั้งสองค่าบวกกันแล้วก็หารสองก็ได้สิบเอ็ดนะ ตรงนี้ตรงนี้เป็นสิบเอ็ดนะ โอเคฮะ ต่อไปเรามาหาความเค้นออกแบบกันนะครับ ความเค้นออกแบบเลยทำอันดับแรกเลยความเค้นออกแบบวัสดุก่อนเลย วัสดุตรงนี้นะความเค้นออกแบบวัสดุตรงนี้คือ เอ ไอ เอส ไอ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ ดี นะ ตรงนี้นะครับผมนี่นะ นี่นะ นี่นะ ความเค้นออกแบบค่าตรงนี้นะ ตรงปลายมันนะ ก็มาหาความเค้นดึง strength ซี ดี strength Y หาร เอ็น วาย ก็ strength Y เหมือนเดิมเลย เหล็กตรงนี้ strength Y ก็ สี่ร้อยห้าสิบห้าจุดศูนย์หารหารออกมาทำมาก็ได้ หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดเจ็ด เหมือนเดิม ความเค้นอัด strength ซี ดี เท่ากับความเค้นดึงแรงทำซ้ำนะ แรงทำซ้ำ ความเค้นเฉือนอ่าความเค้นเฉือนตรงนี้ก็เหมือนเดิม แรงเฉือน ความเค้นเฉือนที่เราหาได้อ่านี่ฮะ ความเค้นเฉือนของชาตรงนี้แล้วก็มาอ่าหารสี่เพราะหาหารเข้าความปลอดภัยเราก็จะได้เฉือนออกมาตรงนี้นะ ต่อไปวัสดุอ่า เอ ไอ เอส ไอ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ เอช อาร์ เอ็น วาย เท่ากับสี่เราก็เหมือนเดิมเลยใส่เข้าไป strength อ่า strength ที ดี ตรงนี้คือคือเหล็กของตัวนี้นะ คือชนิดเหล็กของตัวนี้นะผลที่เราหามามันได้ สองเก้าหกจุดสี่แปด ก็หารสี่ได้ตัวนี้เลย แล้วก็ความแรงอัดก็เหมือนเดิมแรงทำซ้ำกลับไปกลับมาก็เหมือนกันกับแรงอัดแรงดึง ความเค้นเฉือน ตรงนี้ก็ร้อยร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดเก้าหารสี่เราก็ได้ตรงนี้เฉือนที่เราหาได้ของเหล็กตัวนี้นะ ของเหล็ก เอส ไอ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ เอช อาร์ นะ เออ เอ ไอ เอส ไอ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ เอช อาร์ ในแรงเฉือนเราได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดเก้าหารมาได้ สี่สี่สี่เจ็ดนะครับผม ต่อไปวัสดุ วัสดุอันนี้อ่า เอ เอส ที เอ็ม Class ยี่สิบ ที่เราให้ เอ็น วาย เท่ากับ สิบเอ็ด แรงดึงก็ทำเหมือนเดิมเลย แรงดึง ความเค้นดึงแหละ ความเค้นดึง ก็หามา ก็ร้อยสามสิบเจ็ดหารหารสิบเอ็ดนะ ตรงนี้หารสิบเอ็ดทำเหมือนกัน แรงอัด อัดตรงนี้เราเราก็เหมือนเดิมหกหกห้าหารสิบเอ็ดเราก็ได้ตรงนี้ต่อนะ ต่อมาก็ความเค้นเฉือน ที ดี shear D อ่าแปดสองจุดเจ็ดสี่หารสิบเอ็ดได้เจ็ดจุดห้าสองนะครับผม ต่อไปเราจะมาหาขนาดต่างๆนะครับผม จงหาขนาดต่างๆ เริ่มจากสมการแรกเลยที่เราหา เราจะหาค่า d ค่า d ตรงนี้นะ นี่นะครับ ค่า d ใหญ่ d ใหญ่ตรงนี้นะครับผม นี่ แล้วก็นี่คือสมการแล้วก็ F เท่ากับ strength ที ดี strength ตรงนี้คือเหล็ก อ่า เอ ไอ เอส ไอ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ ซี ดี นะ นี่คือสูตรมันพาย d กำลังสองส่วนสี่แล้วก็แทนค่าเลย ที่มันเป็น d กำลังสองส่วนสี่ใส่ root ให้มันนะ ใส่ root ให้มัน แล้วก็ F เขาให้มาห้าร้อยนี่ก็คือย้ายข้างสมการแล้วนะ F เขามาห้าร้อยก็ห้าร้อยคูณสิบกำลังสามแปลงให้เป็นนิวตันนะ แปลงตรงนี้นะกิโลนิวตันแปลงให้เป็นนิวตัน ก็หารค่า strength ที ดี เราก็จะได้พายส่วนสี่แล้วก็จะได้หกสิบแปดจุดเก้าแปดมิลลิเมตรตารางเป็นมิลลิเมตรนะ ตรงนี้ก็สมการนี้ก็คือสมการหาค่า c ค่า c อ่า ค่า c คือตรงนี้นะ นี่ค่า c ครับ ค่า c คือค่าตรงนี้นะครับ อ่าเฮ้ยมัวไปนะ อ่า ค่า c ค่าตรงนี้นะครับผม นี้สสมการค่า c นะ ก็จะเป็นอ่า shear d สอง shear d คูณสองอ่าพาย c กำลังสองหารสี่เหมือนกันเลยครับผม แต่เราเปลี่ยนสมการเป็น c แล้วก็ย้ายสมการกลับไปกลับมา แล้วก็ย้าย c กำลังสองออกมา ก็ย้าย f เข้าไป นี่ที่เป็น c กำลังสองก็ใส่อ่าใส่ square root ให้มันนะ แล้วก็ได้แทนค่าเลย ก็ได้สองศูนย์ห้าจุดเจ็ดนะครับผม ต่อไปสมการ a สมการหาค่า a เล็กนะครับผม a เล็กนี่ฮะ นี่คือ a เล็กนะ a เล็กคือขนาดตรงกลางนี่นะ ที่มัน อ่า นี่เข้าไปอ่ะ เนี่ยสมการ a เล็กก็ f เท่ากับ strength ที ดี c คูณ a a คูณ c ตรงนี้คือ ที ดี ตรงนี้คือค่า a ตรงนี้หาจากอ่าเหล็ก เอ ไอ เอส ไอ หนึ่งศูนย์สองศูนย์นะครับอ่า เอช อาร์ แล้วก็แทนค่าเลย ย้าย เนี่ยผมแทนค่าลงไปแล้วก็ย้าย a ออกมาแล้วก็ย้ายห้าร้อยคูณสิบกำลังสามลงมาก็ย้ายนี้ลงมาหารแล้วก็ได้สามสิบสองจุดเจ็ดเก้านะครับผม ต่อไปหาค่า n นะฮะ ค่า n เรา strength ที ดี ตรงนี้เราหาจากเหล็ก เอ ไอ เอส ไอ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ เอช อาร์ นะครับผม โดยจากสมการก็ strength เท่ากับ F หาร A วงเล็บ n ลบ c หารสองนะครับผม นี่นะสมการค่า n นะ เอ่อ n ของเราอยู่นี่นะครับผมนี่ครับ n ที่อยู่ตรงกลาง c หารสองก็ได้ n นี้ ต่อไปก็แทนค่าเลยครับผม ติ๊งเราก็ได้เท่านี้แล้วแทนค่าออกมา แล้วก็ย้ายข้างสมการ คูณลงมาเรื่อยๆก็ย้าย n ออกมาเลย ย้าย n ออกมาเลย ย้าย n ออกมาฝั่งนี้มันจะอยู่กับตัวนี้นะ แต่ผมไม่ได้ย้ายตัวนี้มา ผมทำแบบรวดเลยอะ ก็ย้ายออกมา ผมก็ จัดสมการใหม่ จัดสมการใหม่ ก็ห้าร้อยลงมา นี่ก็เอาตัวนี้ลงมาคูณกัน แล้วก็เอาตัวนี้ลบลงมา ยกตัวนี้ลงมา ย้าย n ออกมา ย้ายฝั่งซ้ายลงมาหารแล้วก็ได้ n เท่ากับ หกพัน มิลลิเมตรนะครับ หกพันเจ็ดร้อย ได้ข้อนี้แหละครับนี่ เป็นสมการ D นะครับผม F เท่ากับ strength ซี ดี A วงเล็บ D ลบ C นะครับผม strength ซี ดี ตรงนี้หาจาก เอ ไอ เอส ไอ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ เอช อาร์ นะครับผม เราก็แทนค่านะครับ แทนค่าเหมือนเดิมลงมา เรามาติดตัวแปร D แล้วก็ย้าย D ออกมา ย้าย ห้าร้อย เข้ามาตั้งคูณกับตัวนี้ ตัวข้างหลังนี้ แล้วก็ย้าย เจ็ดร้อยหกสิบแปดจุดสอง ลงมาหารนะครับผม เราก็จะได้ D ที่ เยอะเนี่ยครับ เราจะได้ D ตัวนี้นะ ต่อนะครับผม ต่อไปหาสมการหา B strength ซี ดี แรงอัดแล้ว แล้วก็เอ่อ A strength strength ซี ดี หาเหล็ก เอ ไอ เอส ไอ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ ซี ดี นะครับผม แทนค่าครับ เหมือนเดิม แทนค่าลงมาก็ย้ายข้างสมการ B ออกมา ย้ายนี้ขึ้นมาหารแล้วก็ได้ สิบแปดจุดหนึ่งเจ็ด นะครับผม อ่า แล้วก็ หาค่า D ต่อไปค่า D D diameter นะครับผม อ่า ตรงนี้หาได้จาก F เท่ากับ strength ซี ดี วงเล็บ D วงเล็บ B คูณ D ลบ C นะครับผม strength ซี ดี ตรงนี้ได้จากเหล็ก อ่า เอ ไอ เอส ไอ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ ซี ดี นะครับผม ก็แทนค่านะครับเหมือนเดิมแทนค่าลงมา คูณลงมาเรื่อยๆ เอาตัวนี้คูณเข้าคูณเข้าลงมาก็ได้ตัวนี้นะครับผม ก็ย้าย D ออกมาย้ายเหมือนเดิม ย้ายห้า ห้า ห้าร้อยคูณสิบกำลังสามลงมาคูณ ตรงนี้จากลบก็เปลี่ยนให้มันเป็นบวกซะ เราย้ายลงมาละ ก็ ย้ายตรงนี้ลงมาจากลบก็จะเป็นบวกนะครับผม D ผมก็ได้ สี่ร้อยสิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับผม ต่อไปหาค่า M M ตรงนี้คือ strength ซี ดี B M B คูณ M ลบ C หารสองนะครับผม สมการ strength ซี ดี ตรงนี้หาจากเหล็ก เอ ไอ เอส ไอ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ ซี ดี นะครับ ก็แทนค่าได้เหมือนเดิม F ซี ดี แล้วก็ B B เราหาได้ แปดจุดหนึ่งเจ็ด แล้วก็ M C เราได้ ศูนย์สองศูนย์ห้าจุดเจ็ด นะครับ หารสอง ก็ตัวนี้หารกันในนี้ลงมาเหมือนเดิม แล้วก็จับตัวนี้คูณเข้า คูณเข้า แต่ผมย้าย M ออกมาเลย ผมเอา ห้าร้อย ลงมาตัวนี้ แล้วก็บวก บวก อ่า ไอ้ค่าตรงนี้ ไอ้สองค่านี้ผมจับคูณกันข้างล่าง สมการทางคณิตศาสตร์ ก็ได้ M เท่ากับ สองศูนย์หก จุดสี่เจ็ด นะครับผม ครับ อันนี้ก็จบแล้วครับ นี่ฮะ โจทย์ ขอบคุณครับ